สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเป็นดวงในครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้นะครับดวงตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับซึ่งงานจากการเปิดไพ่ยิปซีสำรับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จขึ้นจริงกับทุกๆท่านนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนในทุกรูปแบบนะครับก็มาดูกันนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องของการงานธุรกิจของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับว่าในวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับแปดเหรียญนะครับการงานที่ได้รับการดูแลใจใส่ขยันทุ่มเทนะครับก็ทำให้การงานนั้นมีความสำเร็จเติบโตต่อไปในทิศทางที่มั่นคงที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับผลรายรับรายได้ผลตอบแทนนะครับท่านทุ่มเทเอาใจใส่ในการเพิ่มคุณภาพประสิทธิภาพขยันหมั่นเพียรมากยิ่งขึ้นนะครับดูแลใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนะครับก็ทำให้การงานนั้นได้รับการตอบสนองกับการนิยมนะครับที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ในทิศทางที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปไปต่อมานะครับ Justice นะครับความคู่ควรความเหมาะสมกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นบางท่านอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เกี่ยวข้อง กับการดำเนินการโครงการอะไรที่อาจจะมีการลงนามเซ็น ทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นนะครับในช่วงครึ่งเดือน หลังของตุลาคมนี้อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆที่ต้องผ่านทางด้านกฎหมายนะครับที่มีการลงนามทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นนะครับก็ทุกสถานการณ์ต่างๆนั้นจะเกิดความสำเร็จสมดุลในทิศทางที่ดีที่จะไม่มีอะไรเสียเปรียบได้เปรียบนะครับก็เป็น ความเหมาะสมที่จะเกิดขึ้นกับการดำเนินการอะไรที่จะนำมาซึ่งความรายได้รายรับหรือความรู้ความสามารถของท่านนะครับในการที่จะทุ่มเทการบริหารการงานธุรกิจของท่านที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมสมเนื้อสมน้ำกับความสามารถความรู้ความสามารถของท่านนะครับที่สร้างรายได้รายรับต่อไป ที่สร้างความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมั่นคงนะครับและก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างที่กล่าวมานะครับหนึ่งถ้วยนะครับของการที่จะมีในเรื่องของการได้ทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นตามกฎหมายนะครับที่จะมีเข้ามา เป็นโครงการมาใหม่ๆใหญ่ๆนะครับที่เข้ามาเพราะว่าหนึ่งถ้วยขึ้นมาในการที่จะสร้างทิศทางการเงินผลรายได้รายรับเข้ามามากมายนะครับที่จะมีเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังของตุลาคมนี้นะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมาที่จะออกมา เก้าไม้เท้านะครับแต่ก็ยังมีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับที่ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องจัดการต้องแก้ไขอยู่นะครับ ที่ต้องดำเนินการอาจเป็นปัญหาเดิมๆแต่อาจจะปัญหานี้อาจจะมาจากในคนในครัวเรือนก็ได้นะครับที่เป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องจัดการต้องแก้ไขนะครับอาจจะด้วย อะไรที่เข้ามาทำให้บั่นทอนต่อจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นจึงอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของความรักความอบอ้อมอารีความเมตตาปราณีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนมาสนับสนุนนะครับที่จะต้องแก้ปัญหาต่างๆนะครับเรื่องอาจจะบางทีอาจจะมีอะไรที่เข้ามา จากคนในครอบครัวนะครับอาจจะเป็น ตัวบั่นทอนที่ทำให้จิตใจนั้นบางทีก็รู้สึกล้าไปบ้างท้อไปบ้างที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่เป็นทำให้เกิดปัญหาขึ้นในกับเจ้าลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับแต่ก็เป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่ซ้ำๆวนๆเวียนๆเข้ามา ให้กับเจอสภาวะนี้นะครับแล้วก็แปดดาบนะครับใน เกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะครับช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามาทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะอึดอัด สักนิดหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาเข้ามานะครับซึ่งอาจจะทำให้ เป็นตัวที่ทำให้การงาน ไม่ค่อยเติบโตหรือเดินหน้าเท่าที่ควรนะครับทั้งทั้งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเองนั้นเป็นผู้ที่ทุ่มเทนะครับในการที่จะใส่ใจในการที่จะขับเคลื่อนให้การงานธุรกิจนั้นเดินหน้านะครับไปสู่ความรุ่งเรืองแต่ว่าบางทีนั้นก็อาจจะมีทั้งคนในครอบครัวและก็ทั้งลูกน้องบริวารนะครับที่อาจจะไม่ค่อยเป็น เรียกว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นหรือไม่ค่อยมาใส่ใจในเรื่องของการงานในธุรกิจไม่ค่อยร่วมมือสักเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นตัว ปัญหานะครับที่จะต้องแก้ไขแล้วก็จะต้องเติมพลังแห่งความรักเข้าไปนะครับในการที่จะดูแลนะครับเพื่อให้สถานการณ์การงานธุรกิจได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรอย่างยุติธรรมต่อไปนะครับที่จะทำให้การงานนั้นเดินหน้าสู่ความเติบโตนะครับเพื่อแก้ปัญหาอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆอยู่นะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับการทุ่มเทนะครับเพราะว่าขึ้นในเรือนของอรินะครับ เจ็ดไม้เท้าซึ่งอาจจะทำให้เจ้าลัคนาราศีพฤษภนะครับที่จะต้องใช้ความพยายามทุ่มเทกับแก้ไขปัญหาอะไรที่มันเป็นอริอะไรที่มันเป็นศัตรูอะไรที่มันเป็นตัวถ่วงทำให้ไปสู่ความเจริญเติบโตล่าช้านะครับหรืออะไรที่เป็นทำให้เป็นปัญหา หาเกิดขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งทำให้เกิดความยุ่งยากลำบากที่จะต้องแก้ไขทั้งบุคคลในครอบครัวนะครับญาติพี่น้องทั้งลูกน้องบริวารต่างๆนะครับที่เป็นตัวเป็นอริสำคัญในเส้นทางของการงานธุรกิจของท่านที่จะไปสู่ความเติบโตจึงต้องแก้ไขต้องทุ่มเทในช่วงนี้พอสมควรนะครับที่จะต้องใช้ความพยายามต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับเพราะว่าไพ่ใบได้ขึ้นมาในเรื่องของการงานที่จะใส่ใจให้สู่ความเติบโตในรายละเอียดนั้นอาจจะต้องขยันทุ่มเทพอสมควรและก็ในเรื่องของอรินะครับที่ต้องทุ่มเท ในเรื่องของการพยายามนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับเก้าเหรียญนะครับอย่างไรก็ตาม ในเรื่องของ เอ่อปัตตานีนะครับในเรื่องของคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามนะครับ ขออภัยนะครับในระแวกใกล้เคียงมีการจุดประทัดขึ้นมานะครับในเรือนของปัตตานีนะครับถ้าใครมีที่คู่ครองนะครับก็เป็นพลังที่ดีนะครับที่มีคุณค่าสนับสนุนส่งเสริมสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีหรือเพศตรงข้ามนะครับก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับหรือหุ้นส่วนนะครับที่มีคุณค่ามีคุณภาพนะครับที่เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนที่จะนำความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามานะครับที่เป็นพลังสนับสนุนให้เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่า มีความรักมีมิตรภาพที่ดีๆนะครับที่มีความห่วงใยมีความใส่ใจที่จะร่วมแรงร่วมใจสู่ความสามัคคีขับเคลื่อนสู่ความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้ตั้งใครที่มีคนคบหรือชีวิตคู่อยู่นะครับหรือหุ้นส่วนอะไรก็ตามเป็นพลังในการที่จะส่งเสริมอย่างมีคุณค่านะครับที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับมีพลังในการที่จะทุ่มเทในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของท่านในสู่ความเติบโตนะครับก็เป็นพลังสนับสนุนอย่างแข็งแกร่ง ที่จะไปสู่ความสำเร็จอย่าง มีคุณภาพและก็ดึงดูดผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทางที่ดี และก็ อัศวินถือดาบนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็ขึ้นในเรือนของมรณะนะครับที่อาจจะในเรื่องของเกี่ยวกับอารมณ์ใต้ท่านหงุดหงิดมากนะครับบางทีนั้นที่อาจจะส่งผลมาจากในเรื่องของการไม่ได้รับแรงร่วมมือร่วมแรงร่วมใจสักเท่าไหร่หรือเป็นตัวอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือในเรื่องลูกน้องบริวารนะครับที่อาจจะทำให้เกิดความอึดอัดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นจึงต้องควบคุมนะครับเพราะว่าถ้าท่านอารมณ์ร้อนหงุดหงิดแล้วก็เรียกว่าถ้าแรงมาแล้วก็แรงไปนั้นก็จะส่งผลทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นอ่อนแอได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหรือสถานการณ์ที่อาจจะมีการเดินทางไปแก้ไขปัญหาในถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะครับเพราะในเรือนของมรณะนั้นเกี่ยวกับถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับแต่ก็ไพ่เดชะก็ว่าไปกับไพ่ของอัศวินถือดาบขึ้นมานะครับที่ยังมีสถานการณ์อะไรเข้ามาต้องไปจัดการแก้ไขในต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเข้ามาเป็น ปัญหาเร่งด่วนที่ต้องไปแก้ไขที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่ก็เป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่มีเข้ามานะครับที่ต้องไปจัดการไปแก้ไขในช่วงนี้ต้องการเดินทางเกิดขึ้นแบบรวดเร็วได้ด้วยนะครับ ก็ไพ่ใบที่เก้าในเรือนของความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับ Judgment นะครับก็เป็นทิศทางของการตื่นตัวตื่นรู้นะครับมีการตื่นรือร้นพลิกชีวิตชีวาสู่ความรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีถ้าก่อนหน้านี้นะครับการงาน ธุรกิจของ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับมีการนิ่งตัวไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรมากมายนักนะครับต่อไปนี้ท่านจะมาฟื้นคืนสู่ชีวิตสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับมีความกระตือรือร้นเคยซบเซาเคยนิ่งอยู่กับที่นั้นก็กลับมามีชีวิตชีวานะครับสู่การ มีชื่อเสียงมี ความสำเร็จก็มาได้รับความนิยมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประกาศสิ่งดีๆเข้ามาสู่ความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับใครที่เคยละเลยในเรื่องของการงานธุรกิจอะไรก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการมาใส่ใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะพัฒนาปรับปรุงและก็ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนะครับที่จะทำให้การงานทุ่มเทเพื่อให้การงานของท่านนั้นมาพลิกสถานการณ์จากความซบเซามาสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่อไปในทิศทางที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่ไพ่ไทยสำรับท่านมีฉันทะนะครับมีความพึงพอใจในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจด้วยความรักด้วยความห่วงใยนะครับก็ทำให้มีการดูแลขับเคลื่อนสู่ความเติบโตไพ่ไทยสำรับใบแรกในเรือนที่สิบในเรื่องของกรรมะนะครับและก็บางสถานการณ์นะครับก็มีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์นะครับให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับซึ่งบางสถานการณ์นั้นก็ที่คาดไม่ถึงนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งบางทีนั้นบางท่านก็จะเป็นโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่บางทีก็ไม่ตั้งความหวังว่าจะมีโอกาสคว้ามาได้นะครับก็มีโอกาสในการที่จะคว้ามาได้ก็เหมือนกับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะรับโครงการนั้นมีการลงนามตามสัญญากันนะครับที่ท่านได้ใช้ความพยายามเปลี่ยนพยายามต่อสู้นะครับก็ทำให้เกิดความสำเร็จนะครับที่จะนำมาซึ่งโชคลาภความเจริญเติบโตของการที่จะมีรายได้รายรับนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นไพ่ไทยสำรับใบที่สามหรือในเรือนที่สิบสองนะครับแม้จะอยู่ในเรือนของความวินาศความเสียหายอะไรก็ตามนะครับมีแต่มีการพัฒนาโชคชะตาหนุนส่งสู่ความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่รุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง Wheel of Fortune นะครับที่เกิดจากทั้งโชคชะตาวาสนานะครับและก็ทั้งการทุ่มเทของท่านนะครับที่ได้ สู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับปัญหาต่างๆอะไรที่เป็นปัญหาเก่าๆอาจจะเป็นเรื่องของ ปัญหาจากคนในครอบครัวหรือในเรื่องของลูกน้องบริวารอะไรต่างๆนะครับก็จะได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสมไม่เกิดขึ้นนะครับด้วยการทุ่มเทแห่งพลังแห่งความรักมิตรภาพที่ดีๆมิตรไมตรีสามัคคีกลมเกลียวจะเข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับแล้วก็ไปสู่ทิศทางของความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นช่วงดีๆให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วง ครึ่งเดือนหลังของตุลาคมนี้นะครับการเงินนะครับจะต้องมีอะไรที่ต้องน่ารู้บ้างในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเปิดไพ่อาใบใบแรกนะครับขึ้นมาราชาถือไม้เท้านะครับก็มีศักยภาพในการที่สร้างงานสร้างโอกาสดีๆให้เกิดความสำเร็จแล้วก็ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับ บางท่านก็จะมีโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญนะครับที่จะ ได้รับผลประโยชน์ผลได้รับทางการเงินหรือบางท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพิจารณาในเรื่องของการได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเรื่องระดับเงินเดือนที่จะมีเข้ามาที่จะได้รับเงินเข้ามามากกว่าเดิมนะครับราชาถือไม้เท้านะครับเป็นเรื่องของการงานโดยเฉพาะที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับ ที่ก็เป็นโครงการใหญ่ๆนะครับสำคัญสำคัญที่สร้างรายได้รายรับมากมายก็อย่างที่กล่าวนะครับกับการเริ่มต้นกับโครงการอะไรใหม่ๆที่เป็นโครงการสำคัญสำคัญ นะครับที่จะสร้างทิศทางการเงิน อย่างมากมายนะครับ และก็ไปไปต่อมานะครับสี่ดาบ การใช้ดุลยพินิจพิจพิเคราะห์นะครับในสถานการณ์ของการเงินบางท่านนะครับอาจจะในช่วงของการพิจารณาถึงสภาวะทางการเงินด้วยความไตร่ตรองนะครับช่วงนี้การจะจ่ายจะจ่ายอะไรซึ่งอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นต้องใช้ความนิ่งพอสมควรนะครับในการที่จะจับจ่ายใช้สอยอะไร นะครับเกี่ยวกับทางการเงินเข้ามาแล้วก็การที่จะจ่ายออกไปนั้นต้องมีดุลยพินิจอย่างสุขุมรอบคอบนะครับก็ทำให้การเงินนั้นมีความเป็นเสถียรมั่นคงกับความสำเร็จนะครับสี่ไม้เท้าที่ท่านพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะครับการที่จะจ่ายจะจ่ายแล้วก็เงินที่หลั่งไหลเข้ามาด้วยความมั่นคงทำยังไงให้เซฟเงินอยู่ด้วยความปลอดภัยนะครับก็ทำให้ท่านคิดตัดสินใจในทิศทางที่ดีนะครับก็ใช้ความนิ่งพิจารณาสยบปัญหาต่างๆทางการเงินนะครับแล้วทำให้ท่านมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มีความมั่นคงทางการเงินนะครับที่ทำให้มีเลี้ยงดูตนเองครอบครัวด้วยความสุขนะครับว่าความอุดมสมบูรณ์ อย่างมีเสถียรทางการเงินนะครับอาจจะมีรายจ่ายนะครับที่ทำให้ท่าน ต้องคิดอยู่เช่นกันนะครับจากลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังของตุลาคมนี้นะครับที่อาจจะมีรายจ่ายหลักๆที่ต้องทำให้กังวลนะครับซึ่งบางทีนั้นก็อาจจะ กังวลมากเกินเกินไปนี่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสิ่งใดก็ตามนะครับท่านจะ มีเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องอัศวินถือถ้วยนะครับที่ทำให้การเงินนั้นที่เกิดจากความสำเร็จที่ท่านดูแลเอาใจใส่ นะครับ ที่ทำให้สร้างรายได้รายรับเข้ามาทันกับสถานการณ์ต่างๆแม้ท่านจะมีความกังวลอยู่ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นชาว ลัคนาราศีพฤษภนะครับถ้ามีรายจ่ายอะไรที่เป็นหลักๆที่ต้องชำระ กังวลว่าจะเงินหลั่งไหลเข้ามาไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นท่านใช้ความนิ่งนะครับให้จิตใจสงบแจ่มใสพินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลเพราะทุกอย่างจะเป็นไปตามระบบระเบียบนะครับไม่มีอะไรจะส่งผลให้เกิดอันตรายนะครับเมื่อถึงเวลาที่จะต้องชำระท่านก็ต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆนะครับแม้จะไม่มีเงินชำระอะไรในสถานการณ์ต่างๆก็สามารถที่จะเคลียร์ได้ด้วยเหตุด้วยผลนะครับที่จะ คุยกันเจรจากันด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นจะได้รับการแก้ไขนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตบางท่านก็จะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับอาจจะเป็นโชคลาภลับๆเข้ามาหรือบางคนที่ถูกต้องเสน่หานะครับอาจจะมีเงินเข้ามาดูแลมาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือเดวิลนะครับหรือรายได้รายรับที่อาจจะมาจากในธุรกิจสีเทาๆนะครับที่อาจเข้ามาเติมเต็มนะครับที่เข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุล เต็มเปอร์เซ็นต์นะครับการเงินที่มีความสมดุลคล่องตัวในทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลกับ สถานการณ์ต่างๆในรายจ่ายที่มีก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านเป็นทุกข์นะครับกังวลมากเกินไปเพราะอย่างไรก็ตามนะครับหกดาบ ไพ่ใต้สำรับใบที่สามนะครับปัญหาต่างๆทางการเงินจะได้รับการแก้ไขเยียวยาออกไปนะครับท่านจะมีวิกฤตทางการเงินที่ทำให้คิดมากอะไรก็ตามนะครับ ท่านก็จะได้รับการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับบางทีก็ถูกหลงเสน่หาแบบชู้สาวนะครับหรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความ คลั่งไคล้ ถูกชะตาต้องใจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับก็ทำให้วิกฤตทางการเงินนั้นได้รับการเยียวยาแก้ไขสู่ความสมดุลสู่ความเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมีเข้ามาที่จะสร้างความพึงพอใจทางการเงินให้ท่านนั้นอยู่ในระดับที่พึงพอใจได้ในทิศทางที่ดีราชินีถือถ้วยนะครับเพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับอย่ากังวลนะครับกับสถานการณ์ต่างๆของการเงินแม้จะมีอะไรที่ทำให้ท่านต้องมีรายจ่ายอยู่ก็ตามนะครับทุกอย่างจะเป็นไปตามระเบียบแบบแผนเพราะฉะนั้นใช้การนิ่งนะครับพิจารณาและท่านจะพบกับทางออกที่ดีๆนะครับในการที่จะทำให้ดึงดูดเงินเข้ามานะครับในการที่จะมีรายได้รายรับเข้ามาสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้น กับทิศทางการเงินที่จะมีความเป็นเสถียร นะครับอย่างน้อยก็การได้เลื่อนตำแหน่งระดับเงินเดือนในเรื่องของโครงการงานใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่สร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีเงินเข้ามาสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตามจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นดูแลการเงินของท่านสู่ความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างจาก ลัคนาราศี พฤษภนะครับในช่วงวันที่หนึ่งอ่ากว่าไปครับวันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับว่าจะเป็นไป ในแบบใดกับการเปิดไพ่ห้าใบเช่นกันนะครับเป็นหลักๆนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับสิบถ้วยนะครับความรักความสัมพันธ์ ที่เป็นครอบครัวหรือคนคบนะครับก็มีความสุขเข้าใจกันในทิศทางที่ดีถ้าเป็นคนโสดนะครับก็อยู่กับความเป็นโสดด้วยความสุขอบอุ่นนะครับกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องต่างๆนะครับก็มี ความโอบอ้อมอารีรักเมตตาซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีและก็รักตัวเองนะครับก็ใช้เวลาอยู่กับความสุขความสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับ หนึ่งไม้เท้านะครับโอกาสของการเริ่มต้นความรักของ คนโสดนะครับที่มีโอกาสเข้ามาได้ด้วยนะครับหรือที่ใช้ชีวิตคู่คบกันอยู่นะครับก็มัน ในการที่จะเติมอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็นั้นไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการที่จะดูแลเอาใจใส่นะครับก็มีอะไรที่เข้ามาเป็นใหม่ๆมาเติมให้มีชีวิตชีวาในความรักความสัมพันธ์หรือเดวิลนะครับอาจจะเป็นพลังแห่งเสน่หานะครับความคลั่งไคล้ ที่เติมนะครับความรักที่จะดูแลด้วยความชุ่มฉ่ำนะครับก็ทำให้ความสัมพันธ์ผูกพันนั้นเดินหน้าอย่างมั่นคงต่อเนื่องทั้งคนคบหรือใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับ และก็การแก้ปัญหาต่างๆนะครับในความรักความสัมพันธ์มีเหตุมีผลราชาถือดาบนะครับไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะรู้จักควบคุมอารมณ์ในทิศทางที่ดีใจใจผลดูแลในสถานการณ์ของความรักนะครับที่จะให้เดินหน้าต่อไปเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงนะครับไม่มีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาทำให้ปัญหาความรักนั้นได้ยืดเยื้อบานปลายแม้จะมีในสภาวะของความ ขัดแย้งอะไรก็ตามที่จะมีเข้ามานะครับมีปากมีเสียงนะครับแต่ก็มีการใช้ความสุขุมรอบคอบในการที่จะมีสติมีอารมณ์นะครับในการที่จะดูแลนะครับก็ทำให้ แม้จะมีเป็นป้องแง่แม่งอนกันอะไรบ้างก็ตามหรือไม่ถูกอกถูกใจในบางเวลาหรือเหมือนกับลิ้นกับฟันกระทบกันบางเวลาก็ตามนะครับแต่ก็เข้าใจในสถานการณ์ต่างๆด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วก็เติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันนะครับเติมเติมกิจกรรมอะไรใหม่ๆดีๆอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่นมีความสุขเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีของคนคบหรือใช้ชีวิตคู่แม้จะมีในเรื่องของการอะไรเข้ามาทะเลาะให้เป็นปัญหาก็ตามนะครับเพราะว่าท่านมีศักยภาพสูงนะครับในการที่แก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างเบ็ดเสร็จไม่ว่าจะก้าวมาจุกจิกแก้ไหนด้วยความเป็นราชินีถือไม้เท้านะครับแก้ปัญหาเก่งในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาคาราคาซังนะครับแล้วก็ทำให้ได้รับการพัฒนาในความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตต่อเนื่องในทิศทางดีๆด้วยความเป็นเดอะซันนะครับที่จะมีความสุขอบอุ่นนะครับพัฒนาในความเติบโตบางคู่บางท่านก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็ Judgment นะครับการที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทวดาฟ้าดินก็ให้การส่งเสริมในทิศทางที่ดีหรือความรักแต่ก่อนหน้านี้นะครับคู่รักใดที่มีปัญหา ที่ทำให้ความรักเงียบๆนะครับไม่ค่อยกระตือรือร้นไม่ค่อยใส่ใจก็จะกลับมาพัฒนาตื่นตัวในการที่จะใส่ใจให้ความรักความสัมพันธ์ให้รับการพัฒนาเติบโตต่อไปด้วยความห่วงใยด้วยความใส่ใจนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดี ในความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะรับการพัฒนาสู่ความสุขนะครับ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่กล่าวบางคนก็อยู่กับครอบครัวนะความสุขและโอกาสของการเกิดความรักขึ้นก็มีเข้ามาได้ด้วยบางท่านที่ถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนาที่ส่งผลมาจากอดีตชาตินะครับที่ถูกกำหนดให้ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ได้พบได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์นะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปในการที่จะใช้ชีวิตคู่ต่อไปนะครับก็เป็นการเริ่มต้นนะครับโอกาสของคนโสดที่จะเกิดความรักขึ้นก็มีเข้ามาได้ด้วยช่วงนี้นะครับก็เป็นความรักที่จะเกิดขึ้นให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆท่านนะครับที่มีโอกาสแต่ใครที่ยังไม่พบนะครับยังไม่ถึงโชควาสนาของการที่จะมีรักก็อยู่กับตัวเองรักกับตัวเองและก็อยู่กับ รักกับคนในครอบครัวนะครับก็มีความสุขอบอุ่นสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ